สวัสดีค่ะหมอมายด์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแจกหวยนะคะ รัฐบาลงวดนี้นะคะ งวดวันที่นะคะ สิบหก พฤษภาคม หกสาม นะคะเนาะก็มีเลขอะไรก็เราไปดูกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ หวยรัฐบาลงวดนี้นะคะของหมอมายด์นะคะ ของจริงชัวร์เลยนะคะเนาะซึ่งคำนวณเองนะคะได้วิ่งสี่รองเก้านะคะ ฟันเก้าสี่สี่หนึ่งนะคะเนาะอันนี้เป็นเลขเจาะเด่นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ดนะคะ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปดนะคะเนาะที่วงกลมเพราะว่าเป็นเลขที่ชอบนะคะเนาะใครจะหนักตามเลขที่ชอบก็ได้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะเป็นการคำนวณสูตรเท่านั้นนะคะเนาะสี่เก้าสามเป็นเลขที่ชอบนะคะแล้วก็ กับสี่ ศูนย์หกนะคะ นะอันนี้เป็นเลขของแนวทางหวยรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม นะคะขอให้โชคดีกันนะคะขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้า